สวัสดีครับ วันนี้มา ประกันภัยไทยศรีที่ฝั่งธน มาถามเรื่อง คอนโดชั้นล่าง นะที่รัฐบาลเขาประเมินไว้290,000นะ ว่าจะขอประกันภัยเนี่ยได้ไหม เขาบอกได้ เขาตีวงให้วง340,000มากกว่าด้วย โดยเบี้ยประกันเขาจ่ายแค่645 บาทต่อปี ก็ถือว่าคุ้มนะ12 5 60เดือนละ5-60 บาทเองวันละ2 บาทเอง นะห้องนี้พอดีเป็นห้องเขาเช่า พอดีเห็นข้างบ้านเขา เก็บของเยอะกลัวอันตรายเลยขอประกัน นะ เขาบอกให้คอยประมาณสัก30 นาที ประกันภัยบ้านนี่จะต้องเสียเวลาหน่อย แต่ถ้าประกันรถยนต์ก็จะไว ไม่กี่นาทีแต่ถ้ารถยนต์ถ้าเป็นบ้านอัคคีภัยนี่ ต้องรอ ก็ประมาณสักเขาบอกครึ่งชั่วโมงนะ โอเค บอกไว้เป็นเผื่อเป็นความรู้นะ เบี้ยประกันก็ถูกมากนะ ในวงเงิน300,000 340,000แค่600กว่าบาท12 5 60เดือนละ50 บาทวันละ2 บาทนิดนิด2 บาทเอง โอเค โชคดีครับ